สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านไปดูบ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะฮะลูกค้า ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกตลาดห้วยสักนะฮะ ก็ด้านหน้าของเราก็จะไปทางเทิง ด้านหลังก็จะไปเชียงรายนะฮะ ก็จากจุดนี้ก็กมที่ สิบห้า นะฮะลูกค้า ก็จากจุดนี้ไปอีก สาม กิโลเมตรนะฮะลูกค้า เราจะไปดูบ้านพร้อมที่ดิน อ่าเป็นบ้านใหม่นะฮะ เป็นบ้านใหม่แกะกล่องเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า จะเป็นแบบไหนนะฮะ ก็แปลงนี้อยู่ในขั้นตอนระหว่างรังวัดแบ่งแยกนะฮะลูกค้า ก็คือเจ้าของ อยากแบ่งแบ่งขายให้ได้พื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะฮะ ก็ตอนนี้โฉนดก็อยู่ใน ในการยื่นเรื่องรังวัดแบ่งแยกนะฮะ ก็อีกประมาณ สองสาม เดือนนะฮะ จะได้โฉนดมา แต่เจ้าของได้ระบุไว้นะฮะว่าพื้นที่ที่จะแบ่งอ่ะจะได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรแน่นอนนะฮะตารางวาแน่นอนนะฮะ ก็ตามไปดูกันนะฮะ ก็จากระยะทางที่เราขับมาเมื่อกี้นะฮะลูกค้า ก็ผ่านโรงเรียนห้วยสักวิทยาคมนะฮะ ก็ มาถึงกมที่สิบ สิบแปดนะฮะกมที่สิบแปดแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเลี้ยวขวาเนี่ยนะฮะเลี้ยวขวาเข้า เข้าซอยหนึ่งนี่นะฮะซอยหนึ่งลาดเจริญนะฮะ เข้าซอยนี้ไปอีกประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตรนะฮะลูกค้า ก็เข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะฮะเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายจุดนี้นะฮะ เราเลี้ยวซ้าย เข้าไปเลยนะฮะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ ร้อยกว่าเมตรนะฮะลูกค้าเห็นอยู่ตรงด้านหน้าของเรานะฮะ บ้านหลังเล็กๆนะ เดี๋ยวจอดรถก่อนนะฮะลูกค้าเดี๋ยวเราดูกันนะฮะ ก็มาถึงแล้วนะฮะลูกค้าก็บ้านบ้านใหม่แกะกล่องนะฮะ ก็คือตอนแรกเจ้าของได้ล้อมไว้แค่ห้าสิบตารางวานะฮะแต่เกิดเปลี่ยนใจนะฮะปีแปลงนี้ปีจะแบ่งให้ ลูกค้า
หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา
แปลงนี้ พี่เจ้าของนะฮะจะแบ่งให้ลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะฮะก็คือราคาที่พี่จะขายนี้ตั้งไว้เท่าไหร่ครับผม
อ่าตั้งไว้หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น
ตั้งไว้ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะฮะก็คือ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะลูกค้า ปีปาแนะนำผมหน่อยเนาะ ก็ภายในตัวบ้านพี่เขาบอกว่ามีสองห้องนอน
แถมลงรถอยู่นะ
อันนี้นะฮะ
ไม่ไม่คิดเพิ่ม
ด้านหน้านี่คือทำโรงรถให้ใหม่เลยนะฮะก็คือแถมไปเลยนะฮะ
แล้วบอกเขานี่ว่าบ้านใหม่ไม่ใช่มือสอง
อันนี้เป็นบ้านใหม่แกะกล่องนะฮะก็คือ
เพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จเลยนะฮะและแต่ว่าเจ้าของไม่มีที่พักนะฮะก็เลย เข้ามาพักช่วงนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะฮะกลับมาจากต่างจังหวัดนะฮะ
เอ่อไอเอ็ม บ้านหลังนี้จะแถมจะมี โซฟาชุดนี้ตัว
อ่าอันนี้แถมกับปี
อันนั้นอันนั้นใจ
ฮะ
อันนี้
อันนี้ไม่ใจเนาะ
อ่า
โซฟาตัวนี้ไม่ใช่นะฮะลูกค้า
อ๋อ เดี๋ยวกันนะเอาเอาชุดนี้ก็ได้จ้ะโซฟาชุดนี้
อ๋อชุดนี้นะฮะชุดนี้เจ้าของให้นะฮะ
หนึ่งชุด หนึ่งชุด อ่าแล้วก็อันนี้ผมใจ
ไอตัวนี้ไม่ใช่นะฮะโซฟาตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ
อันนี้ผมได้ทำ
ก็ พี่เจ้าของไม่มีที่พักนะฮะก็คือเข้ามาอาศัยอยู่ชั่วคราวนะฮะ
แล้วก็จะมี อ่า เตียงที่นอน
เตียงแล้วก็ที่นอนนะฮะ
ตู้นี้อีกใบหนึ่ง
แล้วก็ตู้นะฮะ
แล้วมีแอร์
แล้วก็มีแอร์นะฮะ
เจ้า แล้วก็
แอร์ก็ใหม่หมดเนาะของใหม่ทุกทุกตัวนะพี่เนาะ
ใหม่ค่ะ ใหม่หมดเพราะเพิ่งเพิ่งติด แล้วก็มีอีกห้องอันนี้นี่มีห้องน้ำในตัวนะคะหมุนไปทางโน้นพี่
อ๋อเหรอครับ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะฮะลูกค้า
มา
ก่อห้องน้ำขนาดประมาณ สองคูณสองเมตรนะฮะสองคูณสองเมตร
อ๋อเลยครับอ่า ได้ลูกคู่เขาจะสูงขึ้นช่วงเจ้า ครับโอเคครับ ครับ
ก็พวกประตูนี่ก็เป็นไม้นะฮะไม้สักนะฮะ
อ่ามันจริง
อันนี้อีกห้องหนึ่งนะพี่เนาะ
แล้วห้องน้ำมีนี่อีกห้องมันสองนอนหนึ่งนะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นห้องน้ำด้านนอกนะฮะด้านนอก
เป็นยังไงเป็นยังไง เอฟนี่ก็
ห้องนอนอีกห้องนี้ก็มีแอร์เนาะแล้วก็มีม่านนะ
ฟรีม่านด้วย
ม่านทุก บ้านหน้าต่างทุกบานเลยนะฮะได้ติดตั้งไว้หมดแล้วนะฮะปิดเลยก็ได้พี่ในน้องเขาเป็นจะนอน ก็ห้องขนาด สามจุดห้าคูณสาม เมตรนะฮะลูกค้า สามจุดห้าคูณสาม เมตร แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนี่ประมาณห้าสิบหกตารางเมตรนะฮะเป็นมินิมอลนะฮะ ก็แอร์สองตัวนะฮะแล้วก็มี มีอะไรบ้างพี่มี มีแอร์เนาะมีแอร์ให้สองตัวเนาะ
มีแอร์สองตัวแอร์มีทุกห้องอ่ะสองนอนสองน้ำไม่
แอร์มีทุกห้องนะฮะ สองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องโถงนะฮะ อ่า พื้นที่ที่ล้อมรอบตัวบ้านนี่ทีแรกจะตั้งใจว่าจะขายอยู่ที่ห้าสิบตารางวานะฮะแต่ตอนนี้พี่เจ้าของเกิดเปลี่ยนใจนะฮะอยากแบ่งให้อยากแบ่งพื้นที่ให้เพิ่มนะฮะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะฮะก็จะได้พื้นที่เพิ่มมาอีก สามเท่านะฮะอีกสองเท่านะฮะสองเท่าตัวเลย ก็จะมีพื้นที่เหลือด้านหลังนี่นะฮะ พื้นที่เหลือด้านหลังแล้วก็ได้ด้านข้างอีกนะฮะก็ ระยะความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรได้นะฮะลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานี่เพราะว่าความลึกด้านหลังมันไปอยู่ที่ยี่สิบแปดเมตรแล้วฮะลูกค้า นะฮะจากถนนไปด้านหลังนี่ยี่สิบแปดเมตรนะ ด้านหน้าอาจจะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเมตรขึ้นนะฮะยี่สิบเมตรขึ้น พี่ช่างช่างกะไว้จะอยู่ช่วงไหนนะฮะที่ตรงเนี้ย อ่าประมาณประมาณเครื่องโม่นี่นะฮะ ก็คือ จะฟิกให้ช่างเลยนะฮะว่าจะได้แปลงนี้
แพงก็ประมาณ
อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา บ้านใหม่แกะกล่องนะฮะก็อยู่ใกล้เมืองเชียงรายประมาณสิบแปดกิโลเมตรนะฮะลูกค้า ใกล้ตลาดสดห้วยสักสามกิโลเมตรก็ โรงเรียนห้วยสักวิทยาคมก็ประมาณสองกิโลเมตรนะฮะ แปลงนี้ก็อยู่ในชุมชนนะฮะอยู่ในชุมชนเลย ห่างจากถนนหลักชลหนึ่งศูนย์สองศูนย์ก็ไม่ไกลนะฮะลูกค้าสองร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ ด้านกำแพงนี่ลูกค้าจะได้ทำเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบแปด สามสิบเมตรนะฮะลูกค้าอีกด้านเดียวนะฮะเพราะว่ามีด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ <coughs> กำแพงด้านหลังเป็นกำแพงถาวรนะฮะ นะฮะ ด้านข้างตรงนี้ก็ ถ้ามี ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งก็จะได้ตรงนี้อีกด้วยนะฮะก็จะทำสร้างบ้านตรงนี้ด้วยได้อีกหลังหนึ่งนะฮะ และจัดสรรปันส่วนกันนะฮะ ตอนแรกล้อมไว้แค่ห้าสิบตารางวาเองนะฮะ นะฮะจะได้ล้อมรั้วแค่ ด้านขวานะฮะด้านขวาของแปลงนะฮะอีกด้านเดียวนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าของแปลงก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะลูกค้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก รั้วประตูนี่อยู่ครบมีให้หมดเลยนะฮะลูกค้าขนของเข้าอยู่ได้เลยนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้บ้านหลังเล็กๆนะฮะ นี่นะ ต้นมะม่วงนะฮะลูกค้า ก็ท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ ฮะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ